สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับนะครับพัดลมมือถือนะครับที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยครับจาก Nitecore นะครับรุ่น izzCool สิบ Pro นะครับนะเป็นพัดลมไอน้ำนะครับรุ่น Pro เลยนะครับของ Nitecore นะครับนะ Handheld Air Conditioner Fan นะครับนะคือที่อยากจะรีวิวตัวนี้เพราะว่ามันสุดยอดมากนะครับปกติเนี่ยผมรีวิวไฟฉายเนาะแต่พอดีตัวนี้เนี่ยผมได้มานะครับเป็นของขวัญนะครับจากทางค่ายเลยนะครับนะเขาส่งมาให้นะครับเป็นของขวัญ Summer Gift นะครับนะก็ดีใจมากๆเลยที่เขาส่งมาให้นะครับก็เจ้าตัวนี้นะครับนะเนี่ยครับทุกท่านเห็นไหมครับมันเติมน้ำได้ครับนะมันเติมน้ำได้นะครับน้ำก็จะดูดขึ้นไปปล่อยเป็นอ่าเป็นไอน้ำออกมาจริงๆแล้วใส่น้ำแร่ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับผู้หญิงเนี่ยก็พ่นแบบเหมือนเราพ่นน้ำแร่ใส่หน้าเนาะมันก็ทำได้เลยนะครับนะนี่คือดีมากนะครับอันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับใส่ตรงคอนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนไปใส่ขวดน้ำที่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็ทำได้เหมือนในภาพนี้เห็นไหมครับนะโอเคนะครับ เขาบอกว่าเปิดได้ สิบสองจุดห้า ชั่วโมงนะครับในโหมดต่ำนะครับทำไมมันถึงเปิดได้นานครับทุกท่าน แบตเตอรี่ข้างในตัวนี้นะครับนะแบต สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับนะมันจะมีสองรุ่นครับรุ่นสิบนะครับกับรุ่นสิบ Pro นะครับนะ คือ ชอบมากครับตัวนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับนะเนี่ยครับ เห็นข้อมูลรุ่นสิบ Pro ไหมครับนะแบตเตอรี่นะครับเนี่ย สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับแต่ถอดเปลี่ยนไม่ได้นะครับนะโอเคนะครับ ประมาณนั้นนะครับเนี่ยครับแล้วก็ ตรงข้อมูล runtime เห็นไหมครับ ในโหมด low เนี่ย สิบสองจุดห้า ชั่วโมงครับโหดมากและในโหมดกลางเจ็ด ชั่วโมงครับนะแล้วก็ในโหมดแรงสุด สี่จุดห้า ชั่วโมงโอ้โห นะไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับนะ โอเคนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นะ นี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับนะความเร็วในการหมุนเนี่ยก็หมื่นรอบนะครับต่อนาทีมั้งนะครับนะประมาณนั้นนะครับนะนั่นคือความเร็วสูงสุดนะครับนะโอเคนะครับ การใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรมากครับนะเอาขวดมาเติมน้ำแล้วก็ต่อเลยนะครับแล้วก็เปิดนะครับช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี นะครับแต่ว่าไม่ได้ปิดไว้นะครับนะเนี่ยสวิตช์เปิดปิดสองอันนะครับเติมน้ำจากด้านบนได้นะครับนะเติมน้ำจากด้านนี้ได้หรือเติมน้ำจากตัวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเนี่ย ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ เนี่ยครับ จะมีช่องเติมน้ำนะครับนะน้ำยังอยู่ในนี้อยู่นะครับนะ แล้วก็ปิดให้สนิทนะครับ อ่า เนี่ยครับ ปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มปล่อยไอน้ำนะครับนะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยครับปุ๊บเห็นไหมครับทุกท่านโอ้โหเจ๋งมากครับเนี่ย แบบดีเลยนะครับเนี่ยผู้หญิงน่าจะชอบเลยครับนะพ่นไอน้ำออกมาได้นะครับนะกดตรงนี้ก็ปิดนะครับนะตรงนี้ก็คือในส่วนของพัดลมครับนะเนี่ยเปิดแล้วครับพัดลม นะครับอ่า ถ้าเปิดไอไอน้ำด้วยก็เนี่ยครับเห็นไหมครับมันออกมาแล้วนะครับนะ อ่าเนี่ยครับน่าจะพอเห็นละอองไอน้ำนะครับนะ โอ้เย็นครับเย็น บอกเลยว่ามันลดอุณหภูมิได้แบบเยอะมากแล้วมันไม่ได้เปียกนะครับนะคือละอองเขาละเอียดมากนี่คือข้อดีเลยนะครับผมประทับใจมากตัวนี้คือโอ้หน้าร้อนเมื่อกี้นี่ถ้าได้ไอ้นี่มานี่แบบดีมากๆนะครับนะเย็นสบายเลยนะครับนะเนี่ยชอบมากนะครับ นะ แล้วสิบสองชั่วโมงนะครับเปิดได้ เนี่ยครับ นี่เบอร์โหมดกลางนะครับ แล้วก็โหมดไฮครับ โอ้โห เนี่ยครับเนี่ยอันนี้ยังพ่นไอต่อนะครับโอ้โห เจ๋งมากๆเลยครับนะ ปิดตรงนี้นะครับปุ๊บอ่าประมาณนั้นการชาร์จแบตการชาร์จแบตเตอรี่ก็ ก็แบตมันก็จะเต็มสามขีดนะครับนะถ้า ถ้าเกิดว่ามันค่อยๆลดก็เราจะเห็นจำนวนขีดของตรงนี้ลดลงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยอย่างตอนนี้นะครับอันนี้คือระดับที่หนึ่งนะครับนะ สอง สามนะครับนะประมาณนั้นนะครับเนี่ยตอนนี้ยังโชว์แบตอยู่นะครับเห็นไหมครับอ่าแบตเต็มพิกัดเลยนะครับนะยังดีอยู่นะครับ ก็ประมาณนั้นครับเกี่ยวกับพัดลมตัวนี้นะครับถ้า บ้านเราใช่ไหมครับหน้าร้อนเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะมากๆนะครับเหมาะมากๆนะสุดยอดเลยครับนะน่าเล่นมากๆนะครับนะใครที่ชอบพัดลมคุณภาพดีนะครับนะลักษณะแบบนี้ก็ลองหาดูครับนะผมยังไม่มั่นใจราคานะครับเดี๋ยวจะไป search ไว้แล้วก็นะครับเอาใส่ไว้ที่ใต้คำบรรยายวิดีโอนะครับนะ นะครับนี่คืออุปกรณ์ ดับความร้อนที่ถือว่าดีมากๆครับนะผมชอบเลยนะครับนะโอเคนะครับทุกท่านก็คงมีเท่านี้ครับนะ เกี่ยวกับนะครับ Nitecore izzCool สิบ Pro นะครับนะขนาดกำลังดีมือพอดีมือเลยครับนะแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับนะเล่นมาหลายวันแล้วนะครับนะรู้สึกประทับใจมากเลยนะครับ โอเคนะครับทุกท่านก็คงมีเท่านี้ครับผมอ่า ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ